กลายเป็นความสงสัยในโลกของโซเชียลทันทีหลังจากที่โปรโมชั่นระดับโลกอย่าง K-1 ประกาศเซ็นสัญญาเชิญธนัญชัย ศิษย์สองพี่น้องมาเป็นหนึ่งใน สิบหก คนร่วมลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับโลกอย่าง K-1 World Max สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดผู้จัดการค่ายไฟแรงแห่งศิษย์สองพี่น้องได้ให้ความเห็นว่ายากครับกับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการชกจากมวยไทยมาเป็นคิกบ็อกซิ่งมันอาศัยกลไกหลายอย่างแต่โชคดีของทีมงานเรานะครับที่พอจะมีประสบการณ์นำเอานักมวยไทยไปชกต่างประเทศมานานนับสิบปีตั้งแต่พี่เข้มศิษย์สองพี่น้องมาจนถึงพี่เมสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องเจอทั้งความสำเร็จและก็ล้มเหลวมานักต่อนักสิ่งเหล่านี้เป็นประสบการณ์ให้กับทีมงานของเราเป็นอย่างดีธนัญชัยมาอยู่กับเราเมื่อสี่ปีที่แล้วความตั้งใจเดิมของคุณพ่อทีมศิษย์สองพี่น้องคือต้องการจะเอาธนัญชัยไปชกในแบบคิกบ็อกซิ่งฟังดูอาจจะดูแปลกเพราะธนัญชัยในตอนนั้นแกเป็นมวยเข่าสูงยาวแต่คุณพ่อผมมองว่าธนัญชัยเป็นมวยเข่าที่แทงแบบไม่ต้องจับค้ำแทงหรือโยนแทงได้ดีมากและที่ผ่านมาเราไม่มีโอกาสส่งธนัญชัยชกในแบบคิกบ็อกซิ่งเลยชกแต่มวยไทยเป็นหลักจนเป็นแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ตอนนี้ธนัญชัยซ้อมในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งแบบเต็มตัวซึ่งจริงๆแล้วเราก็เตรียมการมาตลอดอย่างไฟต์ล่าสุดในการชกกับนักชกตูนีเซียทีมงานก็ให้ธนัญชัยลองเน้นใช้หมัดให้มากขึ้นซึ่งธนัญชัยก็ทำได้เป็นที่น่าพอใจ ฉะนั้นผลงานเปิดตัวไฟต์แรกในรายการ K-1 เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดไม่ให้แฟนๆผิดหวังอย่างแน่นอน ธนัญชัยจะมีโปรแกรมขึ้นชกในศึก K-1 World Max สองพันยี่สิบสี่ โดยจะชกในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ที่สังเวียนสนามกีฬาแห่งชาติโยโยงิยิมเนเซียม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วยกราบขอบพระคุณอย่างสูง